ああ笑って君と夢を見たいから。記憶が灰になっても未来へつながら悲しみにとらわれ動けなく。
นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะฮะก็อยู่กับการรีวิวการ์ดใหม่นะครับกับ clan เจเนซิสนั่นเองนะครับก็การ์ดใหม่นะครับจะมีชื่อว่าสมบัติสวรรค์แห่งสภาพัญญานะครับมิโนวานะครับถ้าเรียกสั้นๆก็คือมิโนวานั่นเองนะฮะก็ ไม่ต้องเติมคำหลังก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเรียกยากมากนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเรียกง่ายนิดหนึ่งนะฮะอ่ะ เดี๋ยวขอไลฟ์ไปก่อนนะครับ ก็สำหรับมิโนวานะครับมิโนวาก็มีการโดนปรับ skill เช่นกันนะครับ ก็มีการโดน nerf นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับถ้าพูดง่ายๆนะก็คือมิโนวามีการโดน nerf เรื่องการ stand นะครับก็คือมีการเพิ่มเงื่อนไขมานะครับ ถ้าเป็นในของจริงมิโนวาจะ stand ขึ้นมาเลยนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดใหม่สำหรับมิโนวานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการโดน nerf นะครับ หรือว่าอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เหลือแค่อีก 2 การ์ดนะครับ ที่เป็นการ์ดใหม่ก็คือมีโกนะครับเป็นของ IG นะครับ แล้วก็มีรอเยลนะครับเป็นของโคลินนั่นเองนะฮะ <laughs> นะครับก็
ダメージチゲット。
แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมคือผมอยากจะบอกว่า ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เกี่ยวกับการ์ดเดือนหน้านะครับ เพราะว่าการ์ดเดือนหน้าเนี่ยคือมันแบบ
それに宿りし天上の力を。知力、勇気、正義を探し出し未来につなぐ。ライト、英知の神器、アンジェリカ。
แองเจลิกาเดี๋ยวผมขออนุญาต call ก่อนนะครับ ก็ skill ของตัวแรกนะครับ ก็เทพธิดาแห่งพฤกษาจูปิเตอร์นะครับ ก็ skill ของจูปิเตอร์ก็ใน turn ของเรานะครับ ถ้า vanguard ของเรานะครับ ติดชื่อคำว่าสมบัติสวรรค์นะครับ สมบัติแห่งสวรรค์นั่นเองน้องนะครับ unit ตัวนี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้นอีก 3,000 นะครับอ่ะ call ก่อนนะฮะ call นะครับอ่ะกด battle นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดู skill แองเจลิก้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้าเนาะนะครับ <laughs> นะอ่ะกดโจมตีนะครับ skill แองเจลิก้านะครับ ก็เมื่อทำการโจมตีใส่ vanguard นะครับทำการ soul charge 1ใบนะครับ พลังก็จะเพิ่มขึ้นอีก 1,000 นะครับ ก็ skill นี้คล้ายๆ skill ของ อะไรนะ ของ จำชื่อไม่ได้แล้วที่จะเป็นตัวเกี่ยวกับ ฟอร์จูน่าเนาะนะครับนะฮะคือ skill มันคล้ายๆกันเลยแหละนะครับนะ <laughs> ไปข้ามข้ามข้าม <laughs> ข้าม ดูบ่อยแล้ว <laughs> นะครับอ่ะก็การ์ดสำหรับเดือนหน้านะครับ คือเป็นอะไรที่ผมแบบ ขอพูดคำแรกเลยนะ ไม่ชอบเลยนะครับ <laughs> สำหรับเดือนหน้านะ ก็คือ มีคำใบ้ให้นะครับ การ์ดสำหรับเดือนหน้านะครับ เป็นการ์ดแห่งคำว่าอนาคตนะครับ เพราะว่ามันเอามาจาก เกือบจะอนาคตหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งแบบ <laughs> นะท่านผู้ชมครับ คือผมพูดไม่ได้จริงๆนะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้านะครับนะอ่ะแล้วก็ ตอนนี้นะครับทาง เกมนะครับเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าไลค์ก่อน
英知の仁義の呼びかけに応じ、降臨せし女神よ。先を見通す知力の刃、ブレイクライトで乱れた運命の糸を切りほどけ。ライト、全知の仁義、ミネルヴァ。
มิโนอ่ะนะครับดู skill ทับ life ของแองเจลิก้านะครับก็เมื่อ unit ตัวนี้ถูกทับ life นะครับทำการถอด soul 3ใบนะครับ vanguard ของเราจะได้รับ power เพิ่มขึ้น 10,000 นะครับจนจบ turn นะครับแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับจากนั้นก็เปิดดูการ์ด4ใบบนสุดของ deck ของเรานะครับนำการ์ด2ใบขึ้นมือนะครับ เอาขึ้นมือนะครับ2ใบเนาะนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ skill จัด drop zone นะครับ skill the soul charge โอเคครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหดูโอ้ soul charge แบบ แบบ สุดยอดนะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลกนะ เดี๋ยว call ลงไปก่อนนะครับ
スペリオルコー
โอ้ยมันจะมาอะไร stream ตอนนี้อ๋อไม่ใช่น้องท่านผู้ชมครับนอกเรื่องนะครับ ดู skill ของมิโนวานะครับ skill ของมิโนวาก็คือถอด soul 3ใบนะครับ unit นี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 นะครับจนจบ turn นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอด soul นี่ แล้วก็ ตัวไหนนะตัวนี้เนาะนะครับถอด soul ไปนะครับนะครับดูที่ skill ของตัวนี้ก่อนนะครับ skill ของตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าสมบัติสวรรค์ยามสนธยา S First นะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกลง drop zone นะครับ vanguard ของเรานะครับจะได้รับ skill เพิ่มเติมนะครับก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับทำการโจมตีนะครับใส่ vanguard นะครับเลือก retire การ์ดของฝั่งตรงข้าม1ใบนะครับก็คือเป็นการยิง rear guard นั่นเองนะครับถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ
スキル発動。
call ลงมาครับ
スペリオルコー
ประมาณนี้นะครับ กด call จูปิเตอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ call ออเดนออกมานะฮะ ประมาณนี้นะครับ กดโจมตี อาทักคี อ่ะแล้วก็กดใช้ boost โจมตีนะครับอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ตี ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าไปซ้อมมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่เหมือนโกโอมนะนั่นไง
ヴァンガードにアタック。
ไม่น่าพูดเลยนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ของ RS First นะครับ ก็คือยิง rear guard ไปนะครับ
ファーストチェック。
อ่ะเช็คได trigger ครับ ได้คีแน่นอนนะครับอ่ะ
セカンドチェック。クリティカルトリガー。
เพิ่มพลังทั้งหมดให้กับมิโนวานะครับอ่ะ43,000นะท่านผู้ชมครับอ่ะพี่คาใช้ Perfect Guard มาใช่ไหมครับ ไม่เป็นอะไรครับ
リミットブレイク。
limit break คือนะครับ ก็เมื่อทำการจบการต่อสู้นะครับทำการถอด soul 3ใบนะครับอ่ะ ถอด soul 3นะครับ แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดบนมือของเรา2ใบนะครับ Stand Unit ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการจั่วการ์ดขึ้นมือ2ใบนะครับ และ unit ตัวนี้จะได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn นะครับ เนาะโคตรโหดเลยนะครับ skill ของ A First เหมือนเดิมครับ
スキル発動。
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ
スキル発動。
คอออกมานะฮะอ่ะ
スペリオルコール。
ก็ตอนนี้มิโนวาก็ได้รับการ stand แล้วนะครับ ก็ตีไปได้ต่อเลย
ヴァンガードにアタック。
นะครับอ่ะยิง rear ครับ
スキル発動。
skill ของ F First นะครับ คือดีมากนะครับนะฮะไม่ว่า
スキル発動。
van ของเราจะ stand นะครับ ก็จะสามารถยิง rear ได้นะครับ
ファーストチェック。
โอเคนะ
セカンドチェック。
ถือว่าดีนะนะฮะคือใครที่ไม่ดีไม่มี
ゲット。ヒールトリガー。
F First ก็ ไปเปิดหากันได้ก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับของมิโนวานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนข้อดีข้อเสียไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะก็วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็กดติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero นะครับ แล้วก็การรีวิวการ์ดใหม่เอาไว้ได้เนาะนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า